ถ้าวันหนึ่งคุณไปถึงสถานีขนส่งแล้วเห็นพระภิกษุรูปหนึ่งถูกตำรวจเข้าล้อมจับแต่ท่านกลับยืนนิ่งไม่ขยับแม้แต่นิดเดียวคุณจะทำอย่างไร เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นทำให้ผู้โดยสารนับสิบคนถึงกับขนลุกซู่และไม่มีใครลืมภาพนั้นได้เลย สิ่งที่พระภิกษุทำให้ตำรวจทั้งสามนายหยุดชะงักทันทีและทำให้ทั้งสถานีตกอยู่ในความเงียบงัน เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การปฏิเสธการจับกุมธรรมดาแต่เป็นฉากที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาสายลมยามบ่ายพัดแรงกลิ่นน้ำมันดีเซลจากรถโดยสารลอยอบอวลไปทั่วสถานี เสียงประกาศรถรอบถัดไปดังแทรกผ่านลำโพงเก่าๆทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด ผู้โดยสารจำนวนมากหันมามองตรงจุดหนึ่งที่ซึ่งพระภิกษุรูปหนึ่งยืนอยู่กลางลาน ดวงตาของท่านนิ่งเฉยแต่เต็มไปด้วยแววแข็งกร้าว ตำรวจสามนายเดินเข้ามาล้อมรอบท่านเสื้อเครื่องแบบสะท้อนแสงแดดยามบ่ายจนแสบตา เสียงรองเท้าหนังที่กระทบพื้นคอนกรีตดังหนักขึ้นในความเงียบ ผู้คนรอบข้างเริ่มซุบซิบบางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายคลิปโดยไม่กระพริบตา กลิ่นเหงื่อและความร้อนทำให้ทุกลมหายใจยิ่งอึดอัด ตำรวจยื่นมือออกไปขอให้พระภิกษุเดินตามไปแต่ท่านไม่ขยับแม้แต่น้อย เสียงรถโดยสารที่สตาร์ทเครื่องอยู่ไม่ไกลดังก้องเหมือนหัวใจที่เต้นแรงขึ้นทุกวินาที ความเงียบที่ก่อตัวขึ้นนั้นหนักหน่วงยิ่งกว่าคำพูดใดๆสายตาของพระภิกษุจ้องตรงไปที่ตำรวจคล้ายจะท้าทายอำนาจตรงหน้า ผู้โดยสารบางคนเริ่มถอยห่างแต่บางคนกลับขยับเข้ามาใกล้มากขึ้น ความกดดันเหมือนถูกดึงตึงจนใกล้จะขาดออกเป็นเสี่ยงๆมือของตำรวจอีกนายค่อยๆเอื้อมไปแตะต้นแขนของพระภิกษุ ทันใดนั้นเสียงร้องอุทานของใครบางคนดังลั่นไปทั่วสถานี ทุกสายตาเบิกกว้างความหนาวเยือกไหลผ่านกลางแผ่นหลังของผู้ที่ยืนดู บรรยากาศพลันกลายเป็นความเงียบงันที่กดทับเหมือนเวลาหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้น เสียงลมที่พัดผ่านเหมือนกลายเป็นเสียงหวีดหวิวในโสตประสาท แสงแดดที่เคยร้อนจัดกลับดูพร่ามัวเหมือนทุกสิ่งรอบตัวสั่นไหว พระภิกษุยืนนิ่งไม่ขยับสีหน้าไม่แสดงความกลัวแม้แต่น้อย มือของท่านยกขึ้นเล็กน้อยช้าและมั่นคงราวกับตั้งใจให้ทุกคนมองเห็น เสียงหายใจของตำรวจดังชัดเจนแฝงด้วยความกดดันที่ยากจะปิดบัง ดวงตาของผู้คนเต็มไปด้วยความสับสนไม่มีใครกล้าพูดออกมา เด็กเล็กคนหนึ่งร้องให้เสียงดังแม่รีบอุ้มขึ้นพร้อมก้าวถอยหลัง กลิ่นควันจากท่อไอเสียคลุ้งหนาแน่นเหมือนจะกดทับทุกลมหายใจ ตำรวจนายหนึ่งตะโกนสั่งเสียงแข็งทว่าเสียงของเขากลับสั่นเล็กน้อย ผู้โดยสารบางคนยกมือปิดปากราวกับไม่เชื่อสายตาที่เห็น พระภิกษุหันหน้าเล็กน้อยสายตาเฉียบคมกวาดมองผู้คนรอบตัว วินาทีนั้นเสียงเครื่องยนต์จากรถบัสที่กำลังถอยหลังดังแทรกขึ้น พื้นสั่นสะเทือนเล็กน้อยทำให้ทุกคนสะดุ้ง เสียงฝีเท้าของตำรวจอีกสองนายดังเร่งร้อนพวกเขาเริ่มขยับเข้าประชิด มือที่จับอยู่บนต้นแขนของพระภิกษุออกแรงมากขึ้น แต่พระภิกษุกลับไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย เหมือนร่างกายนั้นหยั่งรากลงกับพื้นคอนกรีต ดวงตาของตำรวจเต็มไปด้วยความหงุดหงิดและความกลัวผสมกัน เหงื่อหยดจากหน้าผากไหลลงบนขอบคอเสื้อเครื่องแบบ ผู้หญิงวัยกลางคนที่ยืนดูอยู่กระซิบเสียงสั่นกับคนข้างๆว่าทำไมท่านไม่ไป เสียงซุบซิบดังขึ้นรอบด้านคลื่นเสียงนั้นกดดันเหมือนกำแพงที่ค่อยๆบีบเข้ามา ทันใดนั้นพระภิกษุเปล่งเสียงออกมาเสียงต่ำทรงพลังก้องสะท้อนในบรรยากาศเงียบงัน เสียงนั้นทำให้หลายคนขนลุกซู่ไปทั้งร่าง ตำรวจทั้งสามชะงักไปชั่วครู่ดวงตาเบิกกว้างราวกับไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน ผู้คนบางคนยกมือไหว้โดยไม่รู้ตัว ความเงียบกลับมาอีกครั้งคราวนี้หนาแน่นกว่าเดิม เหมือนทุกลมหายใจรอบตัวหยุดลงพร้อมกัน ราวกับทุกคนกำลังรอคอยสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นต่อไป ดวงอาทิตย์ยามบ่ายคล้อยต่ำลงเงายาวทอดบนพื้นสถานี ฝุ่นละอองลอยคลุ้งในอากาศพลิ้วผ่านลำแสงสีทองอันหม่นหมอง เสียงหัวใจของผู้คนดังสอดประสานกับบรรยากาศที่ตึงเครียด พระภิกษุยังคงยืนมั่นคงสายตาไม่ไหวเอนแม้แต่วินาทีเดียว ตำรวจทั้งสามมองหน้ากันเหมือนกำลังรอคำสั่งเงียบที่ไม่มีใครกล้าพูด มือของนายหนึ่งเริ่มสั่นแต่พยายามกำไว้แน่นบนกระบองที่ห้อยข้างเอว เสียงเครื่องบัสคันหนึ่งเร่งเครื่องจนดังสนั่นคล้ายจะสั่นสะเทือนพื้นซีเมนต์ใต้ฝ่าเท้า กลิ่นควันดำเข้มกระจายปกคลุมจนทำให้ลมหายใจแสบจมูก ผู้คนเริ่มหันซ้ายหันขวาหลายคนถอยออกห่างแต่สายตายังคงจับจ้องไม่กระพริบ บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นสูงเหมือนต้องการเก็บทุกภาพทุกวินาที พระภิกษุยกมือขึ้นสูงกว่าเดิมนิ้วเรียวยาวขยับเล็กน้อย ท่าทางนั้นเรียบง่ายแต่กลับทำให้หลายคนรู้สึกเหมือนเวลาได้ชะงักลง เด็กเล็กที่ร้องไห้เมื่อครู่หยุดเสียงทันทีราวกับถูกกลืนหายไปในความเงียบ ตำรวจนายหนึ่งสูดหายใจเข้าลึกก้าวเท้าเข้าประชิด เสียงรองเท้ากระแทกพื้นดังสะท้อนในหัวใจของทุกคน เขาเอื้อมมือไปที่แขนพระภิกษุอีกครั้งคราวนี้ออกแรงเต็มที่ แต่ร่างของพระภิกษุยังคงยืนมั่นเหมือนหินผาไม่ไหวเอน ผู้ชมรอบข้างเริ่มส่งเสียงฮือฮาบ้างเบิกตากว้างบ้างปิดปากกลั้นเสียงร้อง ความเงียบแหลกสลายกลายเป็นเสียงแตกตื่นแผ่วเบา พระภิกษุหันหน้ามองตรงไปยังดวงตาของตำรวจสายตาคมวาบเหมือนคมมีด เสียงพูดแผ่วต่ำดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนกว่าครั้งแรก คำพูดนั้นไม่มีใครเข้าใจทั้งหมดแต่ทุกถ้อยคำสะท้อนก้องในอก ผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่งทรุดตัวลงกับพื้นทันทีก้มกราบอย่างหวาดหวั่น ชายหนุ่มที่ยืนใกล้ที่สุดถอยหลังไปชนกำแพงเสียงสะดุดทำให้ผู้คนสะดุ้ง ตำรวจอีกสองนายรีบยกมือขึ้นเตรียมเข้าช่วยเพื่อน บรรยากาศเข้มข้นจนคล้ายจะระเบิดออกได้ทุกวินาที เสียงนกพิราบที่บินผ่านเหนือศีรษะยังดังชัดเจนท่ามกลางความเงียบตึงเครียด ลมหายใจของทุกคนหนักอึ้งราวกับอากาศรอบตัวแปรเปลี่ยนเป็นก้อนหินที่กดทับ ไม่มีใครรู้ว่าในวินาทีถัดไปจะเกิดอะไรขึ้น ทุกสายตาจับจ้องทุกกล้ามเนื้อตึงเครียด ความจริงกำลังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วแต่ไม่มีใครพร้อมที่จะเผชิญหน้า เสียงกรีดร้องแผ่วเบาอ่อยออกมาจากมุมฝูงชน หญิงสาวคนหนึ่งเอามือปิดปากน้ำตาคลอเบ้าเพราะความกดดันที่ทวีขึ้นทุกวินาที สายตาของเธอสั่นระริกเหมือนกำลังมองเห็นบางสิ่งที่คนอื่นไม่อาจรับรู้ พระภิกษุยังคงนิ่งสงบทว่าพลังจากดวงตาของท่านกลับทำให้หลายคนขนลุกซู่ ตำรวจทั้งสามขยับใกล้เข้ามาแต่ทุกก้าวที่เดินเหมือนถูกถ่วงด้วยน้ำหนักมหาศาล เสียงโลหะกระทบกันเบาๆดังจากเข็มขัดอุปกรณ์ของตำรวจเสียงนั้นสะท้อนว่างเปล่าและเย็นเยือก ผู้ชายวัยกลางคนที่ยืนด้านหลังรีบพนมมือสวดคาถาเบาๆราวกับพยายามปกป้องตนเอง กลิ่นควันรถที่อบอวลยิ่งทำให้หายใจติดขัดความร้อนจากแสงแดดก็เหมือนค่อยๆเผาผิวหนังทุกคน ตำรวจนายหนึ่งตัดสินใจยกมือออกคำสั่งชัดเจน เสียงดังแข็งกร้าวสะท้อนก้องในลานสถานี เสียงนั้นทำให้ผู้คนสะดุ้งพร้อมกันร่างกายสั่นสะเทือนเพราะแรงสั่นสะท้านในใจ พระภิกษุเหลือบมองเขาเพียงเสี้ยววินาทีดวงตาคมลึกนั้นเต็มไปด้วยประกายที่อธิบายไม่ได้ มือของตำรวจอีกนายเลื่อนไปที่กุญแจมือที่ห้อยข้างเอวเสียงโลหะกระทบกันดังชัดเจนจนหลายคนรีบอุดหู ฝูงชนเริ่มส่งเสียงอื้ออึงมากขึ้นบ้างร้องขอให้หยุดบ้างกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว เด็กหนุ่มที่ยกโทรศัพท์ถ่ายคลิปมือสั่นจนภาพเบลอเสียงลมหายใจแรงของเขาดังก้องผ่านไมโครโฟน ทันใดนั้นพระภิกษุก้าวเท้าเพียงก้าวเดียวแต่เสียงกระแทกพื้นดังสะท้อนราวกับก้าวหนักนับร้อย พื้นซีเมนต์สั่นสะเทือนเล็กน้อยทุกสายตาเบิกกว้างด้วยความตกตะลึง ตำรวจที่ยืนตรงหน้าสะดุ้งเฮือกมือที่ถือกุญแจมือนั้นหยุดกลางอากาศ ผู้คนหลายคนร้องลั่นด้วยความตกใจเสียงแตกตื่นดังแข่งกับเสียงเครื่องยนต์รถบัสที่ยังคงคำราม ลมหายใจหนาวเย็นแผ่ซ่านไปทั่วทั้งสถานีแม้ว่าอากาศยามบ่ายยังร้อนระอุ ผู้หญิงวัยกลางคนหลายคนเริ่มคุกเข่ากับพื้นโดยไม่รู้ตัวดวงตาเบิกโพลงเหมือนถูกสะกด ตำรวจทั้งสามหันมามองหน้ากันอีกครั้งสีหน้าเต็มไปด้วยความสับสนและความกลัวที่ไม่อาจปิดบัง พระภิกษุเปล่งเสียงอีกครั้งคราวนี้ดังลึกหนักแน่นและยาวนานราวกับเสียงนั้นออกมาจากใต้พื้นโลก เสียงนั้นแทรกซึมเข้าสู่โสตประสาทของทุกคนทำให้บางคนถึงกับเอามือกุมหู ผู้ชายวัยรุ่นที่ยืนใกล้สุดทรุดตัวลงทันทีร่างกายสั่นเหมือนถูกกดด้วยแรงที่มองไม่เห็น ความเงียบหวนกลับมาอีกครั้งคราวนี้ลึกและเย็นจนเหมือนมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในเงามืด ไม่มีใครกล้าขยับไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหายใจแรง สถานีขนส่งที่เคยวุ่นวายเต็มไปด้วยเสียงรถเสียงคน กลับกลายเป็นเวทีของการเผชิญหน้าที่ไม่อาจคาดเดาได้ว่าจะจบลงเช่นไร สายลมแรงพัดวูบกลิ่นฝุ่นและกลิ่นน้ำมันคละคลุ้งเข้าปะทะจมูกจนแสบ แสงแดดที่ส่องลอดหลังคาเก่าๆของสถานีเหมือนสว่างวาบขึ้นชั่วขณะ เงาของพระภิกษุทอดยาวบนพื้นซีเมนต์บิดเบี้ยวไปตามการสั่นสะเทือนเล็กๆที่ทุกคนรู้สึกได้ ผู้โดยสารหลายคนยกมือขึ้นบังหน้าราวกับหวั่นเกรงสิ่งที่ไม่อาจอธิบาย ตำรวจนายหนึ่งกัดฟันแน่นเส้นเลือดบนขมับปูดชัดขณะพยายามควบคุมสถานการณ์ เขาก้าวเข้าหนึ่งก้าวเสียงส้นรองเท้าหนังกระแทกพื้นดังก้องเหมือนค้อนทุบลง ดวงตาของเขาสั่นไหวแม้ปากจะตะโกนสั่งแต่เสียงกลับขาดหายเป็นช่วงๆพระภิกษุเหลือบสายตาขึ้นช้าๆราวกับการมองเพียงครั้งเดียวสามารถกดทับจิตใจของผู้ที่สบตา ฝูงชนรอบด้านเงียบลงอีกครั้งความเงียบหนักแน่นจนเหมือนทุกคนถูกกลืนเข้าสู่สุญญากาศ หญิงสาวคนหนึ่งปล่อยโทรศัพท์หลุดจากมือเสียงกระแทกพื้นดังสะท้อนราวกับสายฟ้าฟาด ทุกคนสะดุ้งพร้อมกันบางคนถึงกับร้องอุทานด้วยความตกใจ เสียงเครื่องยนต์จากรถบัสคันใกล้สุดดับลงทันทีเหลือเพียงเสียงลมที่พัดโหม่งกระทบผ้าใบเก่าๆของป้ายโฆษณา ตำรวจอีกนายยกวิทยุขึ้น แต่สัญญาณกลับเต็มไปด้วยเสียงรบกวนดังแตกพร่า เขากดซ้ำหลายครั้งแต่เสียงที่ได้กลับมามีเพียงคลื่นซ่าแสบหู ผู้โดยสารบางคนเริ่มถอยร่นไปที่ประตูทางออกแต่สายตายังหันกลับมามองภาพตรงกลางลานไม่ละไปไหน พระภิกษุก้าวอีกก้าวคราวนี้ช้าลงแต่เสียงดังสนั่นเหมือนสายฟ้าผ่าลงตรงกลางใจ พื้นสั่นจนฝุ่นผงร่วงหล่นจากโครงเหล็กเหนือศีรษะ เด็กเล็กที่อยู่ในอ้อมกอดแม่กรีดร้องลั่นแม่รีบกอดแน่นน้ำตาไหลไม่หยุด ตำรวจทั้งสามหันไปมองกันแววตาเต็มไปด้วยคำถามว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลัง แต่ก่อนใครจะตัดสินใจพระภิกษุยกมือทั้งสองขึ้นพร้อมกัน บรรยากาศโดยรอบเหมือนถูกบีบให้แคบลงความเงียบและความหนักอึ้งถาโถมเข้าหาทุกชีวิต ผู้คนบางคนทรุดลงกับพื้นทันทีบางคนเอามือกุมหน้าอกเหมือนหายใจไม่ออก เสียงสวดเบาๆดังสะท้อนจากผู้สูงอายุที่คุกเข่าอยู่ด้านหลัง เสียงนั้นผสานกับแรงลมและความเงียบเกิดเป็นบรรยากาศที่ขนลุกจนหลายคนตัวสั่น ตำรวจนายหนึ่งสูดหายใจลึกหยิบกุญแจมือขึ้นมาก้าวตรงเข้าไปใกล้ ฝูงชนร้องเสียงดังพร้อมกันคลื่นความหวาดกลัวแตกกระจายไปทั่วสถานี พระภิกษุหันสายตาไปยังเขาเพียงเสี้ยววินาที ดวงตาคู่นั้นวาววับเหมือนเปลวไฟในความมืด วินาทีต่อมาเสียงกรีดร้องของใครบางคนดังขึ้นอีกครั้งก้องสะท้อนทั่วทั้งสถานีขนส่งที่เงียบงัน เสียงกรีดร้องนั้นยังคงก้องสะท้อนในอากาศแม้เจ้าของเสียงจะเงียบไปแล้ว ผู้คนหันซ้ายหันขวาอย่างสับสนใบหน้าทุกคนเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ชายหนุ่มที่ถือโทรศัพท์อยู่ทำเครื่องมือร่วงหล่นอีกครั้งคราวนี้หน้าจอแตกกระจายบนพื้นซีเมนต์ พระภิกษุยังคงยืนมั่นร่างสูงสงบแต่พลังที่แผ่ออกมากลับทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนถูกบีบคั้น ลมหายใจของตำรวจทั้งสามกระชั้นที่ดวงตาสั่นไหวราวกับใจพวกเขากำลังต่อสู้กับบางสิ่งที่มองไม่เห็น ผู้หญิงวัยกลางคนกรีดร้องเสียงสั้นแล้วรีบวิ่งหนีไปที่ประตูทางออกเสียงฝีเท้าเธอดังก้องยาวในสถานีที่เงียบตึง แต่ส่วนใหญ่กลับไม่ขยับราวกับขาไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่งของสมอง กลิ่นน้ำมันที่คละคลุ้งเริ่มหนักขึ้นกลืนกลายกับกลิ่นเหงื่อและฝุ่นในอากาศ เสียงธงเก่าที่ปลิวเหนือเสาโลหะดังกรอบแกรบราวกับเสียงกระซิบเตือนลางร้าย ตำรวจนายหนึ่งกัดฟันแน่นเขาตัดสินใจพุ่งตัวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เสียงฝีเท้าของเขาเหมือนเสียงกลองที่ดังสะท้อนในอกของผู้คน แต่ทันทีที่มือของเขาใกล้แตะร่างพระภิกษุเสียงลมแรงวูบหนึ่งก็พัดกระแทกเข้ามา กระดาษใบเล็กๆปลิวว่อนทั่วลานเหมือนพายุย่อมๆระเบิดขึ้นตรงกลาง ตำรวจผงะไปข้างหลังสายตาเบิกกว้างหัวใจสั่นแรงจนผู้คนรอบๆได้ยินเสียงหอบหายใจของเขา พระภิกษุยังคงนิ่งร่างกายไม่ขยับแม้แต่น้อย เพียงแต่ดวงตาของท่านลุกโชนขึ้นในแสงอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้า ผู้คนหลายคนคุกเข่าลงโดยไม่รู้ตัวมือสั่นเทากุมหน้าผากราวกับถูกกดให้ศิโรราบ เสียงสะอื้นดังระงมจากหลายมุมในสถานี ตำรวจอีกนายตะโกนเรียกชื่อเพื่อนของเขาเสียงสั่นจนแทบไม่เหมือนคำสั่ง ฝูงชนเริ่มเคลื่อนไหววุ่นวายบางคนพยายามหนีแต่บางคนกลับยกมือถือขึ้นสูงกว่าเดิมเพื่อจับภาพ บรรยากาศเต็มไปด้วยพลังที่ไม่มีใครอธิบายได้ ราวกับเวลาถูกบิดเบี้ยวสว่างและมืดตัดกันในวินาทีเดียว เงาของพระภิกษุอดยาวขึ้นเรื่อยๆคล้ายกำลังโอบล้อมทุกชีวิตที่อยู่ตรงนั้น เสียงหายใจหนักอึ้งของผู้คนรวมกันเป็นจังหวะเดียวเสียงที่ก้องสะท้อนในความเงียบเหมือนกลองศึก ตำรวจนายสุดท้ายที่ยังไม่ขยับกำมือแน่นจนเส้นเลือดปูดเต็มหลังมือ เขายกไม้กระบองขึ้นสูงเตรียมพุ่งเข้าหา ฝูงชนกรีดร้องพร้อมกันเสียงสะท้อนนั้นสั่นสะเทือนกระจกเก่าๆของร้านค้าเล็กๆรอบสถานี แต่ก่อนที่เขาจะก้าวไปถึงเสียงลึกลับดังก้องขึ้นจากพระภิกษุ เสียงนั้นทุ้มหนักแน่นเหมือนมาจากใต้ดินลึกและท้องฟ้าสูงในเวลาเดียวกัน เสียงนั้นทำให้ทุกคนหยุดนิ่งร่างกายแข็งค้างเหมือนถูกสาป ความเย็นวูบแล่นผ่านกลางอกของทุกคนในลานสถานี บรรยากาศเงียบสนิทราวกับทั้งโลกกำลังรอฟังคำต่อไปที่จะเปลี่ยนชะตาของทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น แสงอาทิตย์สุดท้ายค่อยๆลับขอบฟ้าทิ้งเพียงเงาสีส้มหม่นปกคลุมสถานีขนส่ง ผู้คนที่เมื่อครู่ยังโกลาหลค่อยๆสงบลงเหลือเพียงเสียงหอบหายใจเบาๆ พระภิกษุโลอาริงมือช้าๆสีหน้ากลับมาเรียบสงบดังเดิม ตำรวจทั้งสามยืนนิ่งราวกับไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อครู่ สายตาพวกเขาเต็มไปด้วยความลังเลแต่ไม่กล้าเข้าหาอีกต่อไป ฝูงชนบางคนยกมือไหว้เงียบๆบางคนก้าวถอยหลังหายไปในความมืด เสียงเครื่องยนต์รถบัสค่อยๆสตาร์ทขึ้นอีกครั้งบรรยากาศกลับคืนสู่ความเป็นจริงทีละน้อย พระภิกษุหันหลังเดินช้าๆไปตามทางเดินแคบที่ทอดยาวออกจากสถานี ทุกก้าวที่ท่านก้าวไปความเงียบยิ่งลึกขึ้นเหมือนโลกทั้งใบกำลังเคารพ ตำรวจไม่ไล่ตามเพียงยืนนิ่งปล่อยให้ภาพนั้นค่อยๆลับตา เมื่อร่างของพระภิกษุหายไปในความมืดเหลือเพียงเงาเงียบสงัดที่คงอยู่ในใจของทุกคน ผู้โดยสารหลายคนยังคงยืนนิ่งไม่แน่ใจว่าตนได้เห็นสิ่งใดจริงหรือเป็นเพียงภาพลวงตา แต่ทุกคนรู้ว่าพวกเขาเพิ่งได้อยู่ในเหตุการณ์ที่ไม่มีวันลืมเลือน เสียงประกาศรอบต่อไปดังขึ้นจากลำโพงเก่าๆอีกครั้ง สถานีขนส่งกลับมามีชีวิตเหมือนเดิม แต่ในความทรงจำของทุกคนความเงียบงันเมื่อครู่ยังคงก้องอยู่ไม่เสื่อมคลาย